โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้เราต้องมาคุยเรื่องซีเรียสกันนิดนึงนะฮะ กับข่าวระดับประเทศฮะสะเทือนวงการ ROV เลยนะฮะ ที่สุดในประวัติศาสตร์ฮะ ก่อนเนื่องจากนักแข่งสาว ROV ทีมชาติไทยนะฮะ โดนข้อหาหนักกลางซีเกม 2025 ฮะ ในการแข่งขัน ROV ฮะ บทลงโทษถึงขั้นแบนตลอดชีวิตเลยฮะ ถูกยกเลิกสัญญา แถมทีมก็ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันนะฮะ เพื่อรับผิดชอบต่อการกระทำของผู้เล่นในทีมนะฮะ เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้ฮะ ไปดูกัน สรุปสั้นๆ คือแมตช์ที่ไทยเจอกับเวียดนามฮะ มีการตรวจพบความผิดปกติของการแข่งขันฮะ จึงทำให้ต้องหยุดเพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ เมื่อหลังจบเกม ก็ได้มีประกาศจากสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยฮะ ขอประกาศยอมรับและปฏิบัติการตัดสินโทษฮะ โดยการกระทำผิดนะฮะ ของคู่มือเทคนิคอีสปอร์ตโดยใช้ซอฟต์แวร์ของบุคคลที่ 3 ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือการดัดแปลงฮาร์ดแวร์ในระหว่างการแข่งขัน โดยมีบทลงโทษให้ขับนักกีฬาคนดังกล่าวออกจากการแข่งขันในกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ฮะ โดยทางสมาคมเน้นย้ำเรื่องแฟร์เพลย์เป็นที่สุดฮะอย่างเคร่งครัด ต่อมาก็มีประกาศจาก Talon Esports นะฮะ ได้ออกมาประกาศยกเลิกสัญญาทันทีหลังเกิดเรื่องไม่กี่ชั่วโมงฮะ ตามด้วย Garena RoV ผู้ให้บริการเกมและผู้จัดการแข่งขันนะฮะ ก็ได้ห้ามนักกีฬาคนดังกล่าวเข้าร่วมการแข่งขันทุกรายการของ Garena ที่จัดขึ้นฮะ ไม่ว่าจะเป็นรายการใดๆฮะ แน่นอนครับ เหรียญย่อมมี 2 ด้านฮะ ทางฝั่งน้องนักแข่งก็ได้ออกมาชี้แจงพร้อมกับตอบกับผู้ที่สงสัยฮะ ตัวเองไม่ได้โกงนะฮะ แล้วก็เกิดอาการแพนิคฮะ หรือตื่นสนามจนควบคุมตัวเองไม่ได้ฮะ และก็ยืนยันความบริสุทธิ์ฮะ ส่วนเรื่องการชูนิ้วกลางหรือท่าทางที่ไม่เหมาะสมก็เป็นแค่การเล่นกับเพื่อนฮะ เพราะเครียดมาก จนแพนิคกินฮะ ก็เมื่อฟังความทั้งสองข้างแล้วมาฟังมุมมองของผมบ้างนะฮะ การที่เราได้สวมเสื้อทีมชาติไทยนะฮะ ไปยืนตรงนั้นเพื่อทำเพื่อประเทศ ไม่จำเป็นต้องทำให้ดีที่สุดเสมอไปนะครับ แต่ขอแค่ทำให้สุดฝีมือเท่าที่เราฝึกซ้อมมา หรือว่าทำให้ได้เท่าที่ทำได้ฮะ ทำไหวฮะ นั่นคือเกียรติยศของเราแล้วฮะ ส่วนเรื่องอาการแพนิคหรือตื่นสนามฮะ ผมเข้าใจนะฮะ คนเราผิดพลาดกันได้ แต่ถ้าเราผ่านการคัดเลือกมาในระดับชาติได้ โอกาสที่จะตื่นสนามหรือคุมตัวเองไม่ได้นั้นมันมีน้อยนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเป็นได้นะฮะ ประเด็นคือถ้าเรารู้ตัวเองว่าไม่ไหวนะฮะ เราต้องแจ้งโค้ชหรือบอกทีมงาน เพื่อบอกว่าไม่ไหวแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ทีมงานเขาแก้เกมได้ทันนะฮะ ไม่ใช่ฝืนจนความเสียหายแบบนี้นะครับ และที่สำคัญมาดูบทลงโทษที่มันรุนแรงฮะ ถึงขั้นแบนตลอดชีวิตฮะ แถมผลกระทบชื่อเสียงของประเทศขนาดนี้ฮะ พูดตามตรงเป็นกลางเลยนะฮะ ถ้าผู้จัดเขาไม่มีหลักฐานชัดเจนจริงๆอ่ะ เขาคงไม่กล้า take action แรงขนาดนี้ฮะ เพราะผลกระทบมันมหาศาลฮะ ไม่ใช่ว่าแค่เป็นทีมเฉยๆนะครับ มันเป็นชื่อเสียงของประเทศไทยเลยนะฮะ ก็สุดท้ายนี้นะฮะ ผมก็อยาก สอนให้รู้ว่าทุกคนผิดพลาดกันได้ฮะ แต่ความผิดพลาดในระดับชาตินี้มันก็ราคาสูงฮะ และคนที่รับผลกระทบไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับ คือเพื่อนร่วมทีม ชื่อเสียงของประเทศ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้ e-sport ไทยได้เติบโตขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไง เชื่อมั่นในหลักฐาน หรือเชื่อว่าเป็น panic คอมเมนต์มาคุยกันแบบสุภาพนะครับ ไม่ได้จะไปบูลลี่หรือว่าจะไป blame เหยื่อหรืออะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ผม The Clean ขอตัวไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย